ครับ
พูดก่อนว่าออปมัส
กลับมาเล่น Little World กันต่อนะครับ
นี่ ออด นัด
ออปติมัส
อันนี้ค่อนข้างจะสนุกมากเลยนะครับ
นี่อดนัด นี่นี่
แต่ผมกลายร่างเป็นเลเวล เลเวล เก้าสิบสาม เลยนะครับ ผมเป็นเลเวล เก้าสิบสาม แล้วเดี๋ยวผมจะ จะไอเนี่ยผมเนี่ยเนี่ย
เขาตัดต่อไง ที่มันโกหกเลยดิ
เป็นเลเวล เก้าสิบสาม ครับ เนี่ยครับ เป็นเลเวล เก้าสิบสาม ครับ ปรับแต่งก่อนนะครับ ผมจะเปลี่ยน เปลี่ยนสีก่อนนะครับ เอาไว้ให้แสบตาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้แสบตาคนอื่นที่มาแย่งธงผมนะครับ ที่มาแย่งธง ธงผมอะ ธงของผม เพราะแต่ผมโดนแย่งธงไปแล้วนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ แต่ผมไม่ได้ให้ ให้ ให้ ให้คนที่ดูแสบตานะครับ แต่ผมให้คน คนที่เล่นแล้วแย่งธงผมแสบตานะครับ แต่ผม ผมเกลียด เกลียดคนอื่นมากเลยนะครับ แต่ผมจะล้มธงมาลง
ด่า พูดงั้นเขาด่า
คน คน คนที่มาทำธง ธง ธงผมเลยครับ น่าจะคนอื่นนะครับ แต่นี้ผม ผมจะมาแก้แค้นคืนแล้วมันก็มาแล้ว มันมาแล้วแต่น่าจะเป็นเลเวล โอเค มันเลเวล มันไม่น่าใช่ ใช่เจ้าของธงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ใช่เจ้าของธงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ไม่เป็นไรหรอก มันไม่ใช่เจ้าของธงนะครับไอเนี่ย อะไรอะ โอเค ไม่เป็นไรหรอก มันทำอะไรผมไม่ได้แน่นอนนะครับ <gasps> ว่าแล้ว ใช่หรือเปล่า มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่ และอันนั้นมันเลเวล แปดสิบสาม โอเค ผมตกใจไปเองนะครับ แล้วผม ผมไม่กลัวมันแล้ว เพราะว่าเลเวล แปดสิบสาม เองนะครับ ผมปิดอันนี้กันลงก่อนนะครับ เออได้แล้วธงธงได้แล้ว อันนั้นมัน โอเค เลเวลไอแมลงตัวนั้นที่มันเป็นอย่างเช่นยักษ์แหละ
ดูไปดูซิดูซิ
มันเหมือนแมลงหินมากกว่ามั้งนะครับ ผมเปิดเพื่อดูเลเวลนะครับ
เดี๋ยวดู
สัตว์เลี้ยงเป็นอย่างเช่นมด มดมันก็มีเขาแล้วนะครับ แต่ผม อันเนี้ย อันเนี้ยแหละ มันมีเขาแล้วแต่มันอัพ อัปเกรดเขาได้เยอะๆกว่านี้ได้ แต่ตอนนี้มันยังอัปเดตไม่ได้อะครับ เนี่ยแหละ ไอเกมกระโดดกระโดดนี่แหละ ผมชอบมาก แมป
ผสมทั้งตัวได้ รหัสเครื่องของเรา เครื่องของเราไปอยู่ใกล้ๆเครื่องของเพื่อน หน้าจอของเราก็จะแสดงข้อความขึ้นมาโดยอัตโนมัติ เราแค่แตะแชร์ password เครื่องของเพื่อนก็สามารถสะดวกสุดๆนี่เป็นอีกหนึ่งความสามารถใหม่ที่น่าเราก็เอาเหรียญ
ผมจะทำให้อ๋อโอเค ตัดมาแล้วแต่ผมแน่นอนว่าผมชนะ
สร้างเสร็จแล้ว
เพราะว่าไม่มีใครมาแซงแล้ว
ที่การตั้งค่าครับ Wi-Fi เลยนะครับ
ตอนนั้นตอนนั้นผมนึกว่าผมเข้าเซิร์ฟ
หลังจากที่กรอกรหัส code ไว้สำหรับแชร์ Wi-Fi นี้ไปยังเครื่องอื่นเลยนะครับโดย
วีอี พี นะครับตอนที่ไม่มีคนเข้ามาในใน Little World Map Little World ใน Roblox นะครับ
ให้คุณผู้ชม สังเกตที่ชื่อ Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่อนะเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะให้คุณผู้ชมที่หลังจากใส่รหัสล็อกหน้าจอของมือถือไว้สำหรับแชร์ Wi-Fi
เพราะว่าผม เคยเจอคน ผมเคยเจอแบบ ไม่มีใครเข้าเข้าเข้ามาใน map Little World เลยนะ
เรียบร้อยนะครับเมื่อเรา ต้องการสแกนคิว
ครับ
อาร์ Code รับรหัส Wi-Fi เนี่ย เราก็จะไปที่การตั้งค่าครับนะครับ ให้เราทำการกดเปิด Wi-Fi ครับ
ผมจะกระโดดก่อนตอนนี้ผมจะไม่พูดนะครับ
ไม่ต้องคอยกรอกและนี้นะครับ แล้วเอาเครื่องมาครับ เราก็มาที่คำรูปนะครับ
ย่า อ่าตายครับ
จากนั้นนะครับเราก็เปิดรูปที่เราแคปที่เราแคปไว้นั่นเองนะครับ งานได้เลยครับ ก็จะเป็นไอคอนตัวนี้ครับ สแกน คิว อาร์ Code นั่นเองนะครับ
แต่อันนี้เสียงโทรศัพท์คนอื่นนะครับ
เข้าไปเลยครับ จาก
เสียงเสียงโทรศัพท์ของคนอื่นบ้านผมนะครับ ตาย นั่นก็ทางออกก่อนแล้วกันนะครับ มีคนมายุ่งกับธงโอ้ไม่ไม่ต้องแล้วอันนี้ มันน่าจะแสบตาไม่ได้แน่นอนนะครับ ผมว่าน่าจะตายก่อน
หาไปตีนี่ดู
น่าจะตายก่อนแล้วนะครับ
โอ้ออกมัดออกมัด
สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ เพราะว่าผม
สวัสดีครับ